ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหุ้นรอบเช้าของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคมาฝากนะคะ หุ้นรอบเช้าประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มกันที่เลขเด่นรายวันนะคะ วันนี้เลข สี่ ตัวเลขตาราง ศูนย์ เจ็ด สาม หก วันนี้เด่นที่ ศูนย์ รองที่ เจ็ด นะคะ แล้วก็ลาวทีวีค่ะ วันนี้เด่นที่ เก้า และ เจ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว สอง เก้า ห้า สอง เจ็ด ห้า ฮั่งเส็งเช้าค่ะ วันนี้เด่นที่ แปด และ สาม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ ชุด สาม ตัว แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์หก แล้วก็ฮานอย star ค่ะ วันนี้เด่นที่ เจ็ด และ ศูนย์ นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด ชุด สาม ตัว แปด เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สอง ถ้าใครอยากติดตามอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ที่ Facebook อาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ แล้วก็ TikTok ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้านะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ